สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามากิน ครัวโซนะครับ เรียกว่าครัวโซ
ครัวซอง
ภาษาอังกฤษเรียกว่า croissant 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 <laughs> ทุกคนผมพูดไทยจนผมหลงภาษาตัวเองแล้วก็หลงภาษาอังกฤษแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเข้าไปนะครับ เจมส์ ร้านเจมส์โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนี้ผมได้ยินว่าครัวโซแบบ อร่อยมากแล้วก็มีหลายแบบมาก ว้าว beautiful โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยว เราจะดูเมนูแล้วก็หลังจากนั้นเราจะสั่ง ผมเคยกินแล้วนะครับ เคยมากินตรงนี้ แต่ผม จะลองชิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กินอันนี้ไหมเหมือนเดิม
อันไหนครับ
ช็อกโกแลตเอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลต
อันไหน อันข้างบนไหม
อันที่สาม ที่หนึ่งกับที่สาม
ได้ครับ
วันนั้นเรากินอันที่เท่าไหร่แต่อันที่สอง
อันที่สามก็ได้ โอเคทุกคน โอ้ครัวโซ ผมจะเอาอันนั้นนะช็อกโกแลตที่มีฟองด้วย น่ากินมากนะครับ คุณจะเอาอันไหนนะ
560 บาทเงินทอนขอบคุณค่ะ
โอเคพี่ครับ
สวัสดีค่ะกลับบ้านในทางร้านค่ะ
เอา almond croissant with soft cream
dark choc นะคะ
ครับผม dark choc croissant
380 บาทค่ะ
380โอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคทุกคนสองครัวโซ เดี๋ยวผมโอนตัง โอเค
มารับใบเสร็จสักครู่ค่ะ
ครับผม
ใบเสร็จด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกน่ารักจัง
ใบเสร็จน่ารักนะครับ คุณจะกินอันนั้น ผมจะกินอันนี้ ผมชอบอันนี้ แต่ผมจะชิมทั้งสองอันนะครับทุกคน <laughs> โอ้มีอาหารด้วย กินไหม
เมื่อกี้กินข้าวมาแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เรากินข้าวมาข้างๆ โอ้โห อร่อยมากทุกคน ทุกคนเราสั่งกลับบ้านนะครับ เราจะไม่นั่งกินตรงนี้ เพราะว่า
คนเยอะ
คนเยอะแล้วก็ผมชอบกินแบบ เรียกว่าอะไรแบบ
กินแบบ สะดวกสะดวกกินแบบ
ใช่
โลกส่วนตัว
ครับผม เราส่วนตัวไม่ใช่ทุกคน เวลาผมกินข้าวแบบนี้ หนวดผมติดหนวดด้วย <laughs> ผมเล่นโอเคเดี๋ยว พี่เขาจะมาทำตรงนี้แล้วก็เราจะ เอากลับบ้านแล้วก็ชิม โอเคทุกคนตรงนี้ครัวโซมาแล้วนะครับ แล้วก็พี่จะเติม ไอติม โอ้ น่ากินมากเลยนะ อันนี้อะไรครับ
เป็นสตูเซล
อ๋อ
กรอบ
โอเค ขอบคุณครับ โอเคทุกคนครัวโซ ไอติมนะครับ มาเลย
แพ็คมันสวยอะ
ของเราได้แล้วนะครับเราจะหาที่เราก็ชิม โอ้ ว้าวโอ้โห
หกหมด
ทุกคน เวลาเราอันนี้สูงนะ อืม บางมานอนเลยครับ ผมกลัวอันนี้จะหล่นปะเนี่ย
คุณก็ต้องทานอันนั้นก่อน
ทุกคน เราจะชิมครัวโซ ไอติม โอ้โห
นมไหม
ทุกคน แป้งอร่อยมาก ราคาแพงแต่ แป้งอร่อยมากแบบ ถ้ากิน อันนี้เท่าไหร่นะ180
200 บาท
200 บาทแต่รสชาติตอนนี้ไม่เป็นไรอร่อยมาก เราจะไปนั่งในรถแล้วก็กินต่อนะครับ มันมาจากตรงนี้นะ โอเค โอเคทุกคน เมื่อกี้เราชิมแป้งไปแล้วแล้วก็ตัวนี้เราจะชิม ไอติม ไอติมแบบ วันอร่อยมาก
อร่อยจนลืมเปิดแอร์ให้ตอนเนี้ย
โอ้โห รวมจริงๆรสชาติอร่อย เวลาเราได้รสชาติอร่อย แพงถูกไม่เป็นไร โอ้โห ชอบมากเลยครับทุกคน แต่ผมชอบอะไรมากกว่าใช่ปะแป้งเขาอะ
อือฮึ
แป้งเขาแบบนุ่ม หอมกรอบ แล้วก็แบบนี้
ลองดูครัวซองไหม
โอเค ไปลองชิม ครัวซองลองนะ ครัวซองจะเป็น แบบนี้ครับทุกคน โอ้ โอ้ ว้าว everybody มาเลยครับ เราจะชิมอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้
โอ้ dark chocolate อร่อยมากลองชิม ทุกคน โอ้โหช็อกโกแลต เขาใส่ให้เยอะๆมากดูดูดูกรอบไหมดิ กรอบมากเลยครับแล้วก็ใส่ทองให้ด้วย
แพงที่ทองแน่เลยอะ
โอ้โหทองกันนี่เลยเท่าไหร่นะเลย80โอ้ข้างในมีไส้ด้วยนะทุกคน อือหือ โอ้โห
กินต่อที่ห้องไหมคะ
อร่อยมากอันเนี้ย ทุกคน
กรอบมาก
กรอบมากแล้วดูช็อกโกแลตข้างในว้าว นี่ ว้าว ทุกคน ผมจะกลับบ้านแล้วก็ใส่จานแล้วกินดีๆตรงนี้ ช็อกโกแลตเยอะมาก
โอเค อืม
บายบาย
ต่ออีกไหม เพราะข้างล่างมีอันนี้ด้วยนะ ครัวซองอยู่ข้างล่าง
อะไร ใช่ข้างล่างมีขวดโซ่
โอเคงั้นเดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ
แป๊บนึงกินข้าวก่อน
ขนมไม่ใช่ข้าว
ก็กินขนมก่อน ผมชอบแป้งมัน
ครัวซองอยู่ด้านล่าง
ใช่ผมชอบแบบนี้ รสชาติอร่อยมากเลยครับ แป้งแบบสุดชนมาก โอเคทุกคนเพราะว่าคุณกงนำละลายเต็มเลย บายบาย โอเคเราจะถามข่าวว่าอร่อยจริงไหม
ยังไม่ได้กิน
เมื่อกี้เราโกหกไหมก็ลองชิม
ก็อันนี้เคยกินแล้วอันนี้ ก็อร่อยตลอด อันนี้คือ signature ของคุณ นี่ฉันตักได้อันนี้ด้วย
อ๋ออันนี้แหละอร่อย
โอ้ กรอบมาก